ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ตลาดเซ็ตบวก แปดจุดสี่เจ็ด นะครับ อยู่ที่ หนึ่งห้าหนึ่งห้าจุดสามหนึ่ง ครับ แนวรับจะเป็นตรงไส้นี้นะครับ หนึ่งสี่เก้าสี่ ครับ ต้านจะเป็นต้องเบรกหนึ่งห้าสองศูนย์ ให้ได้ก่อน แล้วก็ไปลุ้นเบรกอีกทีที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งห้าสามสาม
ค่ะหนึ่งห้าสามสาม
ครับ แต่ว่าจะมีต้านใหญ่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดหก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับโอเค กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของซิ่งดีฤทัยนะครับ
แล้วก็เซ็ตที่บวกเพราะว่าแรงซื้อมาจากกลุ่มค้าปลีก ธนาคาร ไอ ซี ที อสังหาการเงินอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็พลังงานค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นแรงซื้อส่วนแรงขายก็มาจากกลุ่มการแพทย์แล้วก็กลุ่มการเงินประกันภัยค่ะ
ครับ ตัวที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ว่า
ว่าราคา สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์บวก สิบหก สตางค์ค่ะ
มันจะเดินทางไปเรื่อยๆนะว่านี่
ใช่
นะครับ ก็เหมือนจะขึ้นไปยืนปิดโดดด้วยนะเนี่ย ปิดโดดที่ สี่จุดเจ็ดสี่ ใช่ไหม
หายหรือเปล่า
ไฮของเขาด้วยครับ Time Frame Day จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่
อันนี้ก็ลุ้นย่อเหมือนกันนะ เพราะว่าเดินทางมาเยอะ
ค่ะ
แต่พอดูแล้วเหมือนเขามีข่าวนะ อันนี้ไฮของเขานะครับ สี่จุดเจ็ดสี่ ครับ ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ สำหรับวาครับ
ว่าเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สี่บาทหกสิบห้า สตางค์ แนวต้าน All Time High ค่ะ
วอลลุ่มเข้า หกสิบเก้า ล้าน อันนี้นะ ขายออกสามสิบเก้า
ค่ะ
ก็คือต่างกัน สามสิบ สามสิบ ล้าน
ใช่
แล้วก็มี เอ ที ซี อีก สิบห้า ล้านนะครับ ก็จะบวกไปอีก สิบห้า แต่ว่าจุดที่ไม่สวยคือ
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ ครับ หกสิบสามจุดศูนย์สามนะครับ
มันจะเจาะ
ครับ ก็คือน่าจะไปไกลแล้วครับ อยู่โซนบนแล้วนะครับ ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ทิ้งนะ
ทิ้งใช่
อ่า แต่ว่าว่าจะทิ้งไม่เยอะตามนิสัยของเขานะครับ
ค่ะ ตัวต่อไป
ลูกพูดตัวต่อไปเลยล่ะ พ่อเห็นมันมีข่าวอยู่ไง เนี่ย วากับอมตะบวกคึกรับ เพราะว่าพานาโซนิกเตรียมย้ายฐานการผลิตจากจีน
มาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มาไทย
จีน จีนกับญี่ปุ่นมาไทยอ่า
มาไทยเออ
เนี่ยครับ รับอานิสงส์ที่พานาโซนิกย้ายจะย้ายฐานนะครับ
ค่ะ
อันนี้ข่าวจากข่าวหุ้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับวาครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป S F L E X
เอส เฟล็ก ราคา สี่บาทสามสิบสตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็น่าจะ overbought เหมือนกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับ
ใช่
แต่ว่ามี volume เข้าท้ายตลาดนะ เนี่ยเป็นแท่งไปเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเท่าไหร่ นี่ก็ทยอยซื้อเข้าเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าตัวที่ซิ่งกว่านี้ก็มีนะ
ตัวไหนอ่ะ
Warrant สอง
อ๋อ
S F L E X Warrant สองนะครับ Warrant หนึ่งไม่สนครับ เนี่ยครับ Time Frame Day จะเป็นทรงโซนบนแล้วนะครับ อยู่โซนบนแล้วนะครับ น่าจะเล่นใน น่าจะแบบในกรอบได้นะครับ แต่ว่าถือมันก็โซนบนแล้วเนาะ
ได้
มันก็ยังไม่น่าสนใจสำหรับคนที่รันครับ
ค่ะ เอส เฟก เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปดูไอ้นี้นิดนึง ดู อี ฟิน นิดนึงนะครับ เขาอยู่โซนบนแล้วก็บนค่อนข้างบน <laughs> บนค่อนข้างบนนะครับ ก็คือเข้า ห้า ล้านออก สาม ล้าน แล้วก็มี เอ ที ซี สามล้านสี่นะครับ แต่ว่าตัวจุดที่ไม่สวยของเขาก็คือ
ไอไอ
อาร์ เอสไอ ครับ หกสิบห้า ก็คืออยู่โซนบนแล้ว แต่ว่าตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเขาเบรกจุดเดิม ถ้าเป็น time frame day นะเขาเบรกตรงนี้ สี่จุดสองแปดขึ้นไปยืนที่
สองแปด
สี่จุดสามศูนย์ นะครับทำให้เขาแบบเบรกจุดเดิมไป
ค่ะ
แล้วก็มีวอลลุ่มเข้าด้วย ก็เลยน่าสนใจว่าจะลุ้นไปต่อสำหรับตลาดที่ได้ประธานรัฐสภาใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ตัวต่อไปเลย
แล้วต่อไป อี อี
อี อี ราคา สามสิบห้า สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ
วันนี้หุ้นกลุ่มพลังงานขยับนะ
ใช่ค่ะ
นะครับหลายตัว อี อี ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวนะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบแปด แล้วก็ทิ้งลงมาปิดที่ สามสิบห้า สตางค์ Time Frame Day จะเป็นทรงขึ้นแท่งกลับตัวจุดนี้ไส้นี้เป็นไส้สลัดเมานะ แล้วก็ดันขึ้นไป ต้องไปเบรกที่ สามสิบแปดอ่า
สามสิบแปดใช่
ให้ได้ก่อนถึงจะเรียกว่าลุ้นกลับตัวจะมีเบรกใหญ่อีกรอบหนึ่งที่ สี่สิบหก ครับ
ค่ะ
สำหรับ อี อี ครับ
อี อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงาน แล้วก็เกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สามสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สามสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
จริงๆเขาขึ้นแท่งกลับตัวนะ ก็มีวอลลุ่มเข้าด้วยนะครับ นี่ก็สวย ไอ อะไรเนี่ย อาร์เอส
ไอไอ
ไอก็สวยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จอตัด แต่ว่า มันมันต้องมันต้องโชว์
Volume
skill ขึ้นมาอีกนิดนึงครับนะครับ
ค่ะ
volume สามสิบ ล้านครับ แล้วก็มีแต่ส่วนใหญ่จะซื้อเข้าขายออกแค่
อืม
หกแสนนะครับ เอ ที ซี สามแสนสอง ก็ก็ถือว่ามี volume ทยอยเข้า เข้าเก็บเหมือนกันนะครับสำหรับ
ค่ะ
อี อี ครับ
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปนะครับกับไป Time Frame สิบห้า
ไป ห้า
ทาคุนิ
ทาคุนิราคาหนึ่งบาทหกสิบห้าสตางค์บวกหกสตางค์ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตก็คือมี volume เข้า
ค่ะ
นะครับสะสมหุ้นลุ้น rebound หลายตัวนะครับ วันนี้ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ Time Frame Day จะเป็นทรงลุ้นกลับตัวเหมือนกันครับ ลุ้นนะ ยังไม่เรียกว่ากลับอ่า
ลุ้นยังไม่กลับ
จุดต่ำสุดจะเป็น หนึ่งจุดห้าสอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องไปมันทิ้งไส้ของค่อนข้างยาว
ตรง
ต้องไปขึ้นไป หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ก่อน ถึงจะ
ได้
ลุ้น rebound กลับนะครับ นี่สำหรับทาคุนินะครับ
ทาคุนิเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
ถ้าคนถ้าคนดอยอยู่ก็เป็นจุดถัวสำหรับทาคุนินะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
ที เค ที
ที เค ที ราคา สองบาทสี่สิบหก สตางค์ บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
วันนี้โดดโดดท้ายตลาดเนาะ เพราะว่ามีมีแท่งเข้าแล้วก็ขึ้นแท่งค่อนข้างซิ่งด้วยนะตัวนี้นะครับ
ใช่
เป็นทรงไซด์เวย์แล้วก็ยกโลขึ้นมานะครับ ตรงนี้ยกขึ้นไปตรงนี้นะครับ Time Frame Day นะครับ ตัวนี้ก็ลุ้นไปเบรกที่
สองบาท
สองจุดแปดสี่
แปดสิบ
สำหรับ Time Frame Day นะ
โอเค
แต่ว่านี้ขึ้นขึ้นแท่งมาแล้วนะครับ น่าจะลุ้นไปต่ออยู่ แต่ว่าขึ้นแล้วก็น่าจะพักลงมา
พักก่อนใช่
สำหรับพ่อนะหุ้นทรงแบบนี้พ่อก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นไซด์เวย์ในกรอบนะครับ
ที เค ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม
มันมีสัญญาณเหรอลูก
มีภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน สองบาทห้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ
ต่อไปนะ
ค่ะ
พี แอล ที
พี แอล ที ราคา หนึ่งบาทสามสตางค์ บวก สาม สตางค์ค่ะ
ตั้งข้อสังเกต Time Frame สิบห้า นาทีจะมี volume ทยอยเข้านะ ไปดูแบบนี้นะ
ใช่
แล้วก็มี banker เก็บในปริมาณที่สม่ำเสมอด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ลุ้นกลับตัวครับสำหรับ พี แอล ที เพราะว่า Time Frame Day เขาเป็นทรงแบบนี้นะครับ ไอ พี โอ เพิ่งลงตลาดนะครับ จุดต่ำสุดของเขาจะเป็น เก้าสิบสี่ สตางค์นะครับ ประมาณนี้นะครับ
มันจะยกลงขึ้นหรือเปล่า
อ่าแล้วก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยวอลลุ่มทยอยเข้าเหมือนกัน จุดเบรกจะเป็น หนึ่ง บาท ขึ้น หนึ่ง บาทให้ได้ก่อน เอ้ย หนึ่งบาทยี่สิบ
อืม
เท่าไหร่
ยี่สิบ
หนึ่งจุดสองเก้า
เก้า
นะครับ จุดเบรกครับสำหรับพี
ค่ะ
แอล ที
พี แอล ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปด สตางค์ค่ะ
เอ่อน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าวอลลุ่มเก้าล้านนะครับ แล้วก็ขายออก สาม ล้าน
มี เอ ที ซีด้วย
มีเอที ซี ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวพ่อขอไปดู Time Frame Week เขานิดนึงว่าเขามีวอลลุ่มแอบเข้าไหม อ่ามี N
ก็มีมี เอ็น วี ดี อาร์ ด้วย
ไหนอ่ะ อ๋อมี
นั่นไง
เอ็นวี ดี อาร์ เก้า ล้านใช่ไหม
ใช่
ครับ เอ็น วี ดี อาร์ เก้า ล้าน ก็แสดงว่ามีวอลลุ่มทยอยแอบเก็บเหมือนกันนะครับสำหรับ
ค่ะ
พี แอล ที ครับ ตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปเลย
ไม่มีข่าวใช่ไหม
ไม่มี
เอส จี ซี
เอส จี ซี ราคา หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ บวก สาม สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหกสอง แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ Time Frame สิบห้าก็ไม่มีอะไร
สิบห้า
Time Frame Day จะเป็นทรงออกทรงแบบว่าฉันจะกลับตัวแล้วนะนะครับ แล้วก็มีวอลลุ่มทยอยเข้าด้วยนะ ขยับมานี้ทั้งหมดนี้กี่วันเนี่ย หกวัน
หกวัน
อ่า ขยับกลับตัว หก วันนะครับ วอลลุ่มไม่เยอะนะ แต่ว่าออกทรง rebound นะครับสำหรับ เอส จี ซี
เอสจีซี
มีดอกจันไหม
มีเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แล้วก็เหมือน เอส จี ซี จะติดสแกนแล้ววันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนด้วย
ครับ วอลลุ่ม ดูวอลลุ่มนิดนึงนะครับ วอลลุ่มซื้อเข้า ยี่สิบสี่ ล้านครับ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้มัน time frame week ว่ะ
อืม
อ่า ต้องกลับไป time frame day
ตกใจหมดเลย เมื่อกี้ เอ็น วี ดี อาร์ เยอะมาก
ครับ ก็แสดงว่ามันมีต่างชาติเข้าเก็บในรายสัปดาห์ไงอ่า
ค่ะ
วอลลุ่มราย day นะครับ ตัวนี้ซื้อเข้า ยี่สิบเอ็ด ล้าน ขายออก สิบสี่ ล้าน ตัวนี้สำหรับอะไรนะเอส
เอสจีซี
จีซีก็น่าสนใจลุ้นกลับตัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่ายกยกตัวขึ้นมาแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ แนวต้านหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์ไม่มี
มีข่าวปะ ไม่มีนะ
ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ
ครับ ตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มีข่าวแน่นอน โมโน
โมโนราคา หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
โมโนปิดโดดด้วยนะ นะครับ
ใช่
ที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็มี Time Frame สิบห้า จะมี volume เดินทางขึ้นเขานะแบบนี้นะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ Time Frame Day จะเป็นทรง จุดต่ำสุดจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาที่
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ ไปลุ้นเบรกที่จุดนี้ครับ หนึ่งจุดสามห้า นะ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายเทคนิคก็จะเข้าตรงนี้แหละ
ค่ะ
เขาเข้าไปแล้วแหละ
เข้าไปแล้วแหละ
ตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ
โม
สำหรับโมโน
โน โมโนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็คือเกี่ยวกับหนัง
อืม
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
มีข่าวด้วยนะ
มี value รายได้อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ
ครับ
โมโนมีข่าวว่าเปิดงบลงทุน หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท ทุ่มซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ผลิตและพัฒนาคอนเทนต์ภาพยนตร์
ครับ
เพื่อจำหน่ายและเผยแพร่ทุกแพลตฟอร์มในกลุ่มค่ะ
ครับ
แล้วก็รองรับการเติบโตของทีวีช่องโมโน ทเวนตี้ไนน์ ด้วย
ครับโมโนแม็กด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
มีกูรูเคาะเป้าอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ แจก upside ที่ สี่สิบเจ็ด
ก็คือ
สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็คือตรงนี้นะครับใช่ไหมอ่าข่าวจากอะไรครับ
ใช่ ใช่ค่ะ มิติหุ้น
ครับตัวต่อไปชุบ
ต่อไป
เฮง
เฮงราคา สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างซิ่งนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยว่าตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเป็นแท่งเขียวเข้านะครับตามเพียงสิบห้านะครับเข้ามากกว่าแท่งแดงนะ
ใช่ แล้วก็มีแบงเกอร์ด้วย
มีมีแบงเกอร์ด้วยนะครับตรงนี้สำหรับเฮง Time Frame Day จะเป็นทรงแบบนี้
ยกโล
ครับจุดต่ำสุดต่ำสุดต่ำสุดจะเป็นในรอบนี้นะ สองจุดสี่สอง
สี่สอง
นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาที่ สองจุดหกหก แล้วก็ลงมาปิดที่ สองจุดหกสี่ จุดเบรกจะเป็น Time Frame Day นะครับจะเป็น สองจุดเก้าสอง ก็คือ สาม บาทนะครับเราตียาวๆตีกว้างๆก็คือ
ค่ะ
สาม บาทแต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือว่า
วอลลุ่ม
วอลลุ่มแห้งไปนิดนึงนะครับ
ใช่
ใช่ครับสำหรับ
เฮง
เฮง
เฮงเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ
ครับเฮงเขามีข่าวด้วยนะครับเขามีข่าวว่าอะไรครับ
ใช่มีข่าวว่า มั่นใจครึ่งปีหลังเติบโตต่อ เติบโตต่อเนื่อง เร่งขายพอร์ตสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ เพิ่มสัด เพิ่ม เพิ่มสัดส่วน หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนุนเป้าหมายผลักดันการเติบโตของปีนี้ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ ข่าวจากข่าวหุ้น
สิบสี่ล้านบาทหรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
เออ หนึ่งหมื่นสี่พันล้านบาท
<laughs> ตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไป
เอ็ม พิก
เอ็ม พี
กลับมาแล้วเหมือนจะหลุดแคชแล้วด้วยใช่ไหมอ่า
อืม ใช่ค่ะ เอ็ม พี ราคาหนึ่งบาทแปดสิบสามสตางค์บวกยี่สิบสามสตางค์ค่ะ
โอ้ยปิดโดดนะเนี่ยนะ ปิดโดดแล้วก็
ใช่
เอ็ม พิก เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับปิดโดดค่อนข้างน่ากลัวเลย ครับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดแปดหก แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดแปดสาม มี volume เข้า banker เข้านะครับท้ายตลาด Time Frame Day จะเป็น ทรงลุ้นกลับตัวครับแต่ว่าเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับต้องรอเบรกที่สองจุดหนึ่งศูนย์
อืม กลับตัว แท่งนั้นเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เอาไปยืมสองบาทให้ได้ก่อน
อ่าไปยืนสองบาทให้ได้ก่อนนะครับจุดที่ที่เป็นตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
ใช่
เพิ่งมีบวกวันเดียวนะครับเพิ่งมีบวกวันเดียว
ค่ะ
แล้วก็ volume ก็ไม่เยอะเพราะว่าเป็นหุ้นค่อนข้าง
เบา
ซิ่งครับ volume เบา
ซิ่ง ชิ่งเบาด้วย
ครับ
เอ็ม พี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ตัวนี้ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงหนังเหมือนกัน
อืม
ภาพรวมบริษัท ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่
อืม
สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ ดอกจัน แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสิบ สตางค์ค่ะ
ไปดู volume นิดนึงสำหรับ เอ็ม พี นะครับ volume ซื้อเข้า สิบสี่ ล้านครับขายออก สิบเอ็ด ล้านแล้วก็มี เอ ที ซี หนึ่งล้านสี่ด้วยนะครับนี่ แล้วก็ ขึ้นแท่งลุ้นกลับตัวนะแต่ต้องไปยืนสองบาทนะนี้นะ
ใช่ค่ะ
ต้องลุ้นกลับไปยืนสองบาทให้ได้ก่อนสำหรับ เอ็ม พี ครับ ต่อไปนะครับ
ตัวต่อไป
ซี ดับเบิลยู ที
ซี ดับเบิลยู ที ราคา สองบาทสี่สตางค์บวกสิบสองสตางค์ค่ะ
บวกสิบสองสตางค์เลยนะ
ถือว่าเยอะสำหรับอืม
ตัวนี้อ่ามีวันมี time frame สิบห้าจะมี volume เข้า banker เข้านะครับแล้วก็มี volume เข้าด้วย สำหรับ ซี ดับเบิลยู ที ครับ Time Frame Day จะเป็นช่วงลุ้นกลับตัวนะครับ ก็ว่าขึ้นแท่งมา หนึ่ง สอง สี่ วันจุดต่ำสุดจะเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์ ครับแล้วก็ยกขึ้นมาที่ยืนสองบาทให้ได้ ก่อนนะครับจุดเบรกจะเป็นแท่งนี้ไส้นี้
ค่ะ
สองจุดสองหก ครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นกลับตัวชัดเจนครับสำหรับ
ค่ะ
ซี ดับเบิลยู ที
ซี ดับเบิลยู ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีปันผล
อืม
มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งล้านบาทค่ะ
อืม
แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สองบาทสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ที มีข่าวว่า
พอไปดูกันแป๊บ
เพิ่มทุนจดทะเบียนในบริษัทย่อย Green Power
อืม
แล้วก็รับแผน Spin Off ธุรกิจพลังงานเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ผู้บริหารบอกว่ายื่นไฟส่งต่อ
ยื่นไฟลิ่ง
ยื่นไฟลิ่ง กลตคืออะไรนะ
อ่ากรรมการตลาดหลักทรัพย์
ใช่ ภายในครึ่งปีหลังก็วางเป้ากุมสัญญาซื้อขายไฟฟ้ามากกว่า ห้าสิบ เมกะวัตต์ภายในปีนี้ค่ะ
ครับ
ข่าวจากทันหุ้น
เหมือนเหมือนเขาจะลงอ่าหุ้น หุ้นใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ชื่ออะไร
ยื่นไฟลิ่งอันนี้พ่อไม่รู้
อ๋อ โอเค
อันนี้เขาก็ชี้เป้าเฉยๆก็คือออกข่าวเพื่อที่จะลุ้นให้หุ้นมันกลับตัวอ่า
ก็ กลับตัวใช่
ครับมาสนับสนุนกันไปครับ
<laughs>
ตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไป
มี warrant ด้วยนะ ซี ดับเบิลยู ที
อ๋อ ใช่
Leo warrant หนึ่ง
ลีโอวอลเลนหนึ่งราคา แปดสิบหก สตางค์บวก สิบหก สตางค์ค่ะ
อ้าวพ่อกลับไปตามเฟรมสิบห้าก่อน
ตัวนี้อยู่ปิดโดด
เขาขึ้นไปปิดโดดที่แปดสิบเจ็ดสตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่แปดสิบหกสตางค์นะครับวันนี้บวก warrant บวกเยอะนะ
ใช่
อาจจะพักตัวก่อนนะถ้า warrant บวกถึงสิบหกแต่ว่า Leo เขาค่อนข้างซิ่งนะ
สิ่งมาก
Time Frame Day จะเป็นแบบนี้ครับ ลงมาต่ำสุดที่แถวแถวหกสิบสตางค์แล้วก็ตอนนี้ขึ้นไปที่แปดสิบหกสตางค์นะครับไปลุ้นเบรกที่ เอาเบรกแรกก่อน ตรงนี้แหละเก้าสิบหกสตางค์เก้าสิบหกสตางค์อ่า
หนึ่งบาท เก้าสิบหกสตางค์โอเค
ครับ
ลีโอวอลเลนหนึ่งมี value ระดับอยู่ที่ สาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน เก้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าสิบหก สตางค์ค่ะ
warrant ตัวนี้ค่อนข้างซิ่งนะครับเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็นเซียน
ซิ่ง แต่ว่าเขาจะ เขาจะหมดอายุปีหน้า
ใช่ไหม
วันที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ด
อ๋อ
พศสองสี่
โอเคครับมีหุ้นติด cash balance ไหมครับ
ไม่มี แล้วก็มีหุ้นที่ติดสแกนเรา แต่ว่าก็เพิ่งมาบวกวันนี้เหมือนกันก็คือ ที เอช ไอ อี แอล ติดสแกนตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม
อ่าเพิ่งมาขยับวันนี้ขยับเยอะด้วยนะครับอ่าตัว
ใช่ ค่ะ แล้วก็ตัวที่มาดีๆในวันนี้ก็คือสบาย ติด
สบาย
ติดแต่ติดสแกนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน วันนี้ก็บวก เจ็ดสิบห้า สตางค์เลยนะ
โอเคครับ
ใช่แล้วก็มีหุ้นบิ๊กล็อตเข้าก็คือ พ่อบอกว่าตัวนี้พ่อชอบอะ ซีเอช
ตัวไหน
ไอ ซี
ชิคเนี่ยอ๋อ
ชิค ใช่เจ็ดสิบแปด ล้านบาท แล้วก็มี ซี วี สาม ล้านบาทค่ะ
ซี บี ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ครับ
เอามาเป็นเพื่อนกัน
โอเค
และที่เหลือก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้ว
โอเคมีแต่แต่ช่วงนี้จะเป็นถ้าหุ้นจะ rebound ต้องไปสังเกตที่ เอ็น วี ดี อาร์ เข้าเยอะๆอ่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม
ใช่
เซ็ต ห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
โอเค มีข่าวอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว
โอเคช่วงนี้หุ้น rebound เนาะ
ค่ะ
ครับก็ฝากเพื่อน พิจารณาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ